จากการประสบความสำเร็จในการจัดงานมหกรรมปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทย ประจำปี 2555 ที่ผ่านมา ทำให้เกิดแนวคิดในการสานต่อโครงการที่มีคุณค่า และมีคุณประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมนี้ต่อไป บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ในฐานะองค์กรที่ตระหนักถึงความรับผิดชอบต่อสังคม มาตั้งแต่เริ่มดำเนินธุรกิจ และมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์โครงการต่างๆ เพื่อสังคมมาอย่างยาวนาน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของกีฬาหมากรุกไทยนี้เป็นอันมาก และควรคุณค่าแก่การดำรงไว้เป็นมรดกของไทยสืบไป รวมถึงควรเผยแพร่ให้คนไทยได้ภาคภูมิใจ และหันกลับมาให้ความสนใจที่จะศึกษาและฝึกฝนเล่นกีฬาหมากรุกไทยต่อไป ซึ่งบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้ขยายความยิ่งใหญ่ของโครงการหมากรุกไทยในปีนี้อีกครั้ง โดยจัดแข่งขันในทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทย เพื่อชิงเงินรางวัลถึง 1 ล้านบาท ภายใต้โครงการมหกรรม ปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทย เพื่อต่อยอดหมากรุกไทยให้คงอยู่สืบต่อไปอีกนานเท่านาน